มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่อารมณ์ไม่ค่อยจะดีนัก พ่อของเขาจึงให้ตะปูกับเขาถุงหนึ่ง และบอกกับเขาว่าทุกครั้งที่ลูกรู้สึกโมโหหรือโกรธใครสักคนให้ตอกตะปูหนึ่งตัวเข้าไปที่รั้วหลังบ้าน วันแรกผ่านไปเด็กน้อยคนนั้นตอกตะปูไปที่รั้วหลังบ้านถึง ยี่สิบสี่ ตัว เขาได้รู้ว่าสิ่งที่พ่อกำลังพยายามบอกกับเขา ก็คือการรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองให้สงบ ซึ่งง่ายกว่าการตอกตะปูตั้งเยอะ และแล้วหลังจากที่เขาสามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้นใจเย็นมากขึ้น เขาจึงเข้าไปพบพ่อและบอกกับพ่อว่าเขาสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้แล้ว พ่อยิ้มและบอกกับลูกชายว่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงลูกต้องพิสูจน์ให้พ่อรู้ โดยทุกๆ ครั้งที่ลูกสามารถควบคุมอารมณ์ฉุนเฉียวของตัวเองได้ ให้ลูกถอนตะปูออกจากรั้วหลังบ้านทีละหนึ่งตัว วันแล้ววันเล่าเด็กน้อยคนนั้นก็ค่อยๆถอนตะปูออกทีละตัว จนในที่สุดตะปูทั้งหมดก็ถูกถอนออกมา เด็กน้อยดีใจมากรีบวิ่งไปบอกกับพ่อเขาว่า ผมทำได้ในที่สุด ผมก็ทำจนสำเร็จ พ่อไม่ได้พูดอะไรแต่จูงมือของเด็กน้อยออกไปที่รั้วหลังบ้าน และบอกกับเขาว่าทำได้ดีมากลูกพ่อ และลูกลองมองกลับไปที่รั้วเหล่านั้นสิ เห็นไหมว่ามันไม่เหมือนเดิม จำไว้นะลูกเมื่อใดก็ตามที่ลูกทำอะไรลงไปโดยใช้อารมณ์ สิ่งนั้นมันจะเกิดเป็นรอยแผลเหมือนกับการเอามีดที่แหลมคมไปแทงใครสักคนต่อให้พูดคำขอโทษสักกี่หน ก็ไม่อาจลบความเจ็บปวด ไม่อาจลบรอยแผลที่เกิดขึ้นกับเขาคนนั้นได้